ไฮ ยังพบกันอยู่ใน official เลยนะคะ ก็คือวันนี้ไปเติมพี่บาสมา ก็คือพี่บาสมีงานศรีจันทร์ อันนี้ พี่บาสไปไปเป็นแบบเขาเหมือนแบบเซเลบรับเชิญอะไรอย่างนี้ ก็เลยไปแล้วก็พี่บาสบอกว่ามีรวมพลสามทุ่ม นี่เลิกงานแบบ สี่โมงครึ่ง What คือรอพี่บาสยัน เออแต่พี่บาสมาเร็วก็คือสองทุ่มสี่สิบ ลดเวลาให้ยี่สิบนาที อุ้ยพี่บาสพาลูกมาด้วยน้องน่ารักมากน้องบับลูก ไอ้เจ้าพี่บาสบอกน้องห้าห้าเดือน แต่นกตัวเบลเลอร์เลยพี่บาสบอกกินแล้วก็นอน นี่กล่องจุ่มจะไม่จุ่มหรอกเพราะมันเลือกได้เขาติ๊กมาแล้ว โหไม่สนุกเลย เพราะว่าเราไปได้ทอมมาแล้วใช่ไหมเราก็เลยแบบ ขาดเจอรี่ไป ก็ต้องมีน้องเจอรี่ นี่น่ารัก น่ารักมาก น่ารักปะ เออ คนไทยพูดไปเรื่อยปะ พูดเรื่องพี่บาสรวมพลเสร็จมาเรื่องนี้เฉยเลยอุ้ยเหนียวมาก อย่า นี่ น่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ สิ คือ เหนียวเหนียว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวต้องมาทำ giveaway แหละเพราะว่าวันนี้วันพฤหัสแล้ว โอ้ห้าทุ่มแล้วอะ นี่กำไรพี่บาสทำให้ ได้เป็นผู้โชคดีห้าคน อวดอวดอวด ขออวดหน่อย ปะดีนี่ได้ลายเซ็นแล้วก็ได้กำไรที่พี่บาสทำให้ แต่ว่าพอไปอยู่ต่อหน้าไม่กล้าพูดนะเพื่อนบอก คุยอยากคุยอยากคุยด้วย นี่เห็นไหมซองน่ารักดู อย่างนี้ได้ไหม ปั๊บ เฮ้ยน่ารักจบ น่ารักจบ <laughs> โอเค giveaway พร้อมแล้วงานแฟนไซน์เสาร์อาทิตย์นี้ เดี๋ยวถ่าย น้องบับน่ารักมากไอ้เต้าไอ้เต้าบับน้อย เมียวเสียงเมียวน้องน่ารักมากเมียว โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องนอนแหละ ต้องไปหาชุดยัง ยังได้ชุดไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องหาใหม่ เจอกันแฟนไซน์ครับ พี่บาสบอก เอ่อ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ รวมพลอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย ดึกแล้วทุกคนนอนได้ มีรูปรวมพลกับพี่บาสแล้ว สองรูป รูปแรก รวมพลพี่บาสสามแล้วสามครั้งมั้งที่จำได้ ก็ตอนที่อยู่ไอคอน มีสามคนก็คือพี่ต๋องพี่บาสพี่จ๊อบ และที่สองก็สยามดีสก็พี่บาสกับพี่น็อต ที่นี้ก็คือ สยามสแควร์ พี่บาสคนเดียว สามสองหนึ่ง คุ้มแล้ว กับการไปติ่งพี่บาส เหลือเมนอีกคนหนึ่งไอ้สองด้วยซ้ำ โอเค เดี๋ยว ไปทำ challenge กับพี่วิวต่อ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน fansign เดี๋ยวพี่บาสให้ดู น่ารักมาก กับกับบัฟ น้องบัฟน้องบัฟ ของพี่บิวก็ เอิม เขาบอกเขาจะพาน้องขิงมาโชว์ตัวอยู่นะ ขิงกับโบเมน เจอเจอ fansign ค่ะ โอเค bye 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 bye
ให้บาสอยู่ข้างนอกไหมแล้วเราเข้านี่ไหม
แค่นี้ก่อนมึงกูอยู่หน้าสุขไม่ได้ แป๊บนึงมึงแป๊บนึงขอเวลาแป๊บเดียว
ทำไมคิ้วขมวดแล้ว
เราคุยกันหน่อยไหม
ไม่ใช่รวมพลบาสรวมพลบัฟ
เราคุยแต่บัฟเดียวเลย ยังไม่เห็นบัฟบ้าง เห็นบัฟกันยัง
เขากำลัง
พี่บาสหนูอยากได้หัวใจ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ทำงาน
พี่บาสลูก
พี่บาสค่ะ
พี่บาสเดี๋ยวหนูอุ้มพี่บัฟลาทุกคนนะ
เออถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกับบัฟกัน
ได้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  ไหวยาก
ไปเรียนเหรอทำงาน ไป work ไป work work travel เหรอ สู้ๆนะสู้ๆพูดจริงปะเนี่ย
ทำไมเราขี้ระแวงจัง
หน้าตาเราแหวง
บัฟหน้าตาระแวงมาก
สู้ๆนะ
บัฟ
บัฟไหนพูดสิ
บัฟทำหูแมวหน่อยลูก
ฉันรู้นะว่าแกพูด
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สวัสดีครับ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  ถ่ายรูปกันไหมพี่โบถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ ใช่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  ถ่ายรูปกัน
ไอ้เต้าบาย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 ค่ะพี่บาส